ในข้อที่ 4 นะครับ มันอยู่ในเรื่องของกฎข้อ 1 ของเทอร์โมไดนามิกนะ อยู่ในหัวข้อที่ 3 นะครับ ก็คือไอสูตรที่พี่ส่ายสอนไปว่า delta Q เท่ากับ delta U บวกกับ delta W อ่ะ โอเค เอาละมาตีความเลยนะ ให้ความร้อนเท่านี้แก่แก๊ส อันนี้แปลว่าแก๊สดูดความร้อน แปลว่ามันก็คือตัว delta Q ต้องแทนค่าด้วยบวกนะครับ เป็นบวก 69.9 โอเคไหมครับ มีคำว่าแก๊สทำงานเนี่ย แก๊สทำงานเนี่ย delta W ต้องเป็นบวกด้วย ก็เป็น 20 จูล โอเค ต่อไปเขาถามเรื่องอุณหภูมิของแก๊สจะเพิ่มขึ้นกี่เคลวินเนี่ยก็ถามตัว delta T ใช่ไหมแปลว่าไอ้ตัว delta U ตัวนี้จะต้องเปลี่ยนนะครับเป็น3ส่วน2 NR แล้วก็ delta T โอเค จากนั้นน้องก็ย้าย 20 ไปลบออกจากตัวนี้ใช่ไหมได้มาเป็น 49.6 โอเค อันนี้เป็น 49.6 เท่ากับ3ส่วน2 1 โมลคือ n นะ ก็ใส่ 1 เข้าไป r ก็คือ8จุดอะไรครับ 8.3 แล้วก็เดลต้าอะไร delta T โอเค น้องก็ลองคิดเลขดูนะ delta T ก็ออกมาเท่ากับนะครับ ก็คือ 4 เคลวิน เป็นคำตอบ ลองคิดเลขดูครับ